สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นครับผม สวัสดีทุกท่านครับ <coughs> โคเพิ่งมานะวันนี้
แต่แต่แต่ว่าเขาผมเรื่องใจว่า เขาเขามี
บอที่ที่
เออเขาเขาพูดก็ได้
มันมีทางเข้าไปป่ะมีล้มล้มป่ะ
โอ้ยบ่ล้ม บ่ล้มหรอก
บ่ล้มป่ะบ่ล้มบ่ลงนี่แหละ
เรียกโก้นี่ล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเหยียบเขา
โอเปสองร้อยครับ
ตั้งผม
แคบบ่แคบ
ไปไหนอัด ไปไหน
โอ้เขาได้อยู่
ทางรถไถ
ไป
ฮะ
ไป
เพื่ออย่ามาหลายคันนะฮะรถเครื่องเขามา
ปิดเลย
ใหญ่
หน้าผู้ใด
หน้าประพัด
เออ
เออ
โดนลูกกับเมียนหมดเพื่อน
บ่นี่อยู่ตีนป้ามันนี่
อ๋อนี่ กินปลาเดี๋ยว
คนเราบอกเอาไป
นี่ลูกนี่ง่ายกว่านี่ครับปะใกล้กว่า
แต่แต่ทำไม
อยู่จอยไปอย่างนี้นะครับจอยไป
แต่ทำไมลงไหนก็ได้ลงแต่ว่าลงเหนือไก่
เจ้าตักบ่
เดี๋ยวพูนขั้นหนึ่งอยู่พุ่นเดี๋ยวเขาเขาไปเสื้อ เขาโทรบอกเพื่อนเดินด้วย
โอ้ยบอกว่าเป็นอาทิตย์ บอกว่าเป็นอาทิตย์อีหลีแล้วนี่
เขา
บอกทางลงมาได้เลยนะครับเดี๋ยวรถไถ
ที่สู้ห้าใหม่
เนี่ยมันเอาว่าได้แหละ
ฮะ
มันแลนว่าได้แหละ
อ๋อไอ้ที่สู้ห้าใหม่เนี่ย
ไม่โค่นบ่
เออ
เนี่ย
เอ้าเราบ่ตัดสินใจ
โอ้ยก็ว่าเอาคอยก็บอกว่ามันก็บ่มาแล้วที่ ว่า
ว่าสันเราบ่ตัดสินใจเพิ่นว่าเจ้าแบบนี้ครับไปก่อนว่าสัน
มันก็อยู่
เออ
งานประจำมันละ
โอ้บักไอ้ ยื่นน้องว่ากันมา เดี๋ยวครับ ที่ต้องฟังครับ นี่นี่ลอกขา
รอบหน้าถ้าบ่พอก็จกซะ แต่ว่าบ่พอดอกมันบ่ลอยเที่ยว
บักบักที่ว่า
โอ้ยระดับเทพ ระดับเทพ ส่งเฟซให้ประกอบแล้วบ่รู้ว่าส่งให้ปอเบิ่งวะ
ต้องลงมาให้คุณ
บ่ทันแล้ว
เออ
ก็ซื้อยัง
บ่ทันแล้ว
ก็ซื้อยัง
มันอยู่กับตักแก่มันแล้ว
อะไรอยู่กับซ้ำ
<laughs>
บอกมันมันเอาเป็นพันผู้ใดเป็นงานครับ
เอากี่มันอยู่กี่ปี
ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาครับ สี่สิบแปดนาที แมคโครเพิ่งไปส่งไอ้ทันเลอร์เพิ่งไปส่ง เจ้าแคทมานะ
แล้วถอยหลังไว้ไว้แล้วก็ได้ครับ
เจ้าแคท อ่า ไปลงงานตี
งานงานหลายทั้งหมด
ตี
อะไรวะ
ที่ยูคา ที่หนองแวง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันก่อน
มาครับ โกเบโค เอส เค สองร้อยครับผม ลงเทรลเลอร์แล้วอ่ะ วันนี้เรา รับงานทอยดินทำถนน เข้าไร่เข้าสวนนะครับ เป็น โอกาสครั้งแรกครับที่ได้ร่วมงานกัน ในปีนี้
ทางนี้คืองานเนาะ
เออ โซ่ขึ้นย่านคักแท้ ที่บ่หลุดโบะแล้วบ่ ว่านาเอาปากกามาได้บอกมันนะ <laughs> ค้ำครับ อันนี้มาสองนะ ค้ำพื้น ถ้ามาคนเดียวก็ค้ำตัวรถ เมื่อคืนไปกับเพื่อนบ่ เรียบร้อยครับ ลงทันเลอร์
ตัวทั้งนี้คืองานครับ ทั้งปุ่นคือบ่ค่อยงานเท่าใด
ครับ
โรลเลอร์ เจ็ดตัวครับ แคเรียสอง โอ้โซ่ยานนะนี่ บิดตัวเมื่อกี้ดูดิ ไปครับดูบั้นท้าย ใหญ่ๆสวยๆครับ ของโกเบโก้ครับ อัด อาริยะ ก็วันนี้ใช้รถสองคันนี่แหละครับ แม่ม่วงแล้วก็ แม่ฟ้าครับ มาแต่เช้าแล้วพอดี เทรลเลอร์ไปย้ายรถ แมคโคร ไปอีกที่หนึ่งนะ เจ้าแคทโตเวล่า เต็มลำดี ก็ ถอยทำทางที่แมคโครเดินเข้าไปนี่นะครับ
ไปเร็วมาเร็วดีแต่ว่า
<laughs> มาเร็วเนาะ
โอ้มาก่อนนะ
ผมไปทางไหนพูนมอไซค์อ่ะ
ไปแม่ไปบอกหมดลงเพิ่นแม่ ชี้เครื่องไปก็ได้ พ่อจะเรียนนั่งเลย ไปอาร์ต นำไป
ไปส่งลูกพี่
โอ้สงสารรถแน่ มึงเอารถเข้าไปมึงก็บ่เบิ่งรถเลยโอ้ย ทางดีกับใคร
เอาท่านนี่ไปเนี่ย
ขอออกรถนะมองได้ปัญหารถนั่น
ต้องพกหัวออกเว้ย ขนาดหัวออกโคตร
ขอออกเลยขอออกเลย
บอกเราไปไป
นั่นแหละ ขอออกรถ
เอาเราเราตีออกได้สองคน
ขอออกเลยขอออกเลย
ออกมาได้รถวิ่งมาได้
ไม่รู้จะงานหมูหรืองานจ่าครับวันนี้ต้องรอดูกัน แต่ที่แน่ๆผมว่ามีติด ก็เป็นช่วงกลางๆเดือนของธันวานะ ดินในทุ่งนานี่เอาไม่ได้แน่นอนครับ จับต้องไม่ได้เลยครับ แมคโครลงได้ครับแต่หกล้อลงไม่ได้สิบล้อยังลงไม่ได้เลยครับ แหมกลับไปงาน เอาหกล้อเข้าไปเทีเดียววะ
ต้องเอา กอบมาก่อนบอกมันตัดออกเลย ตรงน้ำที่เก่าก็มันอีบเข้ามาตัดมันเลย
หกล้อเปื้อนฝุ่นก็ประเดิมงานแรก ของปีครับ แถวบ้านนี้นะ มันกลับไปทำอะไรวะ ไปแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะทำงานกันยังไง ก็รอชมรอติดตาม กันต่อไปครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามในช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยครับ สวัสดีครับ